สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม คลิปนี้ขออนุญาตนำพาพี่น้องท่านผู้ชมออกนอกสถานที่แหน่จักหน่อยนะครับเด้อ มื้อนี้มาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเนาะ เป็นงานอีสานโชว์พราวครับผม ก็จัดขึ้นตั้งแต่หลายเดือนแล้วล่ะครับ แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ตัดคลิปมาฝากมาต้อนนะครับเนาะ บ่าวบอยก็ได้รับเกียรติจากพี่ฝ่ายนะครับ อาทิตย์ มูลสาร เจ้าของร้านลาบเสียบนะครับเนาะ เพิ่นเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดงานนี้ขึ้นมาครับผม ในงานอีสานโชว์พราวนี่ก็แบ่งออกเป็นจักรวาลหลายๆ อย่างนะครับ บ่าวบอยได้รับเกียรติให้มาเป็นวิทยากรบรรยายในส่วนของจักรวาลลาบก้อย ในเนื้อหาของจักรวาลรสขมว่าซั่นครับผม มื้อนี้ก็เลยนำเมนูมาฝากมาต้อนพี่น้องท่านผู้ชมทั้งในงาน และก็พี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้นะครับเนาะ สามเมนูครับ ก็มีในส่วนของก้อยขม ก้อยเสือขั่ว แล้วก็ผัดจังโก้น่องลายนะครับเนาะ ติดตามรับชมไปพร้อมๆ กันครับ นี่ครับ ในส่วนของก้อยขมนะครับ ก็มีเนื้อสะโพกมาใหม่ๆ นะครับ บวกผิวปิวสวยเลยครับ เอามาหั่นมาสับนะครับเนาะ แล้วก็มีในส่วนของเครื่องในนะครับเนาะ อยู่ร้านก็มีพวกลาบก้อยเนี่ยใส่เครื่องในอยู่เจ็ดอย่างเลยนะครับเด้อ ก็มีตับนี่นะครับ หัวใจ ไข่หลัง 30 กีบ ดอกจอก คันแทนา แล้วก็ไส้อ่อนนะครับเนาะ นี่เลยครับ ในงานก็เป็นงานช่วงแลงนะครับเนาะ แบ่งเป็นรับพี่น้องท่านผู้ชมเข้ามาฟังครับ บรรยายแล้วเข้ามาชมนี่ประมาณสองรอบครับ สองรอบสามรอบนำกันครับผม นี่เลยครับ เนื้อก็เป็นเนื้อภาคบ่ายนะครับเนาะ ที่เอามาใส่ในร้านนี่แหละครับ แล้วก็แบ่งมาใส่ในงานนี้นำครับผม ก็เป็นเนื้อสดๆ ใหม่ๆ เลยนะครับเด้อ คำเมื่อกี้นี่ยังอุ่นๆ เลยครับ พอดีอยู่จังหวัดขอนแก่นก็มีร้านของบ่าวบอยอยู่สองสาขานะครับเนาะ ก็อยู่บ่ไกลกันครับ กับมหาลัยขอนแก่นครับ นี่เลย เนื้อแบ่งเข้าร้านแล้วก็แบ่งเข้างานนี่ก็เป็นเนื้ออันเดียวกันเลยครับ นี่ครับ สดๆ ใหม่ๆ ครับ กำลังหั่นอยู่นี่คือไข่หลังครับผม นี่เลยครับ นี่ไส้ก็มีครับผม สาวไส้ให้ผู้ชมดู <laughs> แต่ละส่วนเท็กเจอร์หรือว่ารสสัมผัสมันก็สิบ่คือกันนะครับ ใส่อันละเล็กละน้อย อันละคำสองคำ ผสมผสานกันไปครับผม นี่เลยครับ อยู่ร้านก็แบบนี้นะครับ ใส่เครื่องในเจ็ดอย่างนี้เลยครับ จุกๆ เลย ผู้ใดมักอันไหนบ่มักอันไหนก็สั่งได้นะครับ อยากได้อันไหนเป็นพิเศษ หรือว่าบ่มักอันไหน บ่อยากให้ใส่อันไหนก็บอกได้ครับผม นี่ครับ พวกเนื้อก็บ่ได้หั่น บ่ได้สับ บ่ได้ซอยถิ่มไว้นะครับเนาะ เป็นผักที่ใส่ลงไปครับ ไม่มีหั่น ไม่มีสับ ไม่มีซอยทิ้งไว้ครับ เฮ็ดเอาใหม่ จานต่อจาน ออเดอร์ต่อออเดอร์ครับผม นี่ระหว่างเฮ็ดก็ได้บรรยายไปนำเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของน้ำปรุงลาบเด้อครับเด้อ สำเร็จรูปแล้วครับ นี่เลยครับ ตามด้วยพริกป่น ข้าวคั่วเนาะครับ นี่ในน้ำปรุงลาบมันก็สิมีรสขม รสเค็ม รสนัวนำกันแล้วครับผม นี่ เฮ็ดให้เฮาปรุงลาบออกมาได้รสชาติที่คงที่นะครับ บ่าวบอยก็เปิดร้านหลายสาขาครับ ตอนนี้ 10 สาขาแล้วครับ ก็มีอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับเนาะ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชลบุรี จังหวัดสกลนคร จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ แล้วก็เคหะร่มเกล้าลาดกระบังครับ แล้วก็เป็นในส่วนของพิษณุโลกครับผม เปิดอยู่หลายหม่องหลายบ่อนนะครับนะ เพื่อให้ได้รสชาติที่มันใกล้เคียงคงที่ตลอดก็ต้องมีน้ำปรุงลาบนี่แหละครับ เป็นตัวซ่อยครับผม นี่เลยครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้หม่องใดก็ฝากไปลองลิ้มชิมรสแหน่เด้อครับเด้อ นี่ครับ ปรุงรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่หอมตามลงไปครับ อยู่ร้านบ่ได้ใส่หอมหลายอย่างนะครับ ลาบบ่ได้ต้องการเพิ่มปริมาณอิหยังให้มันนะครับ ใส่เป็นสีเป็นสันเลยครับ เนื้อเฮามาแบบสดๆ ใหม่ๆ มันมีกลิ่นหอมของมันอยู่แล้วครับ แฮ่งมาถืกกันกับบีงัวแท้นะครับเนาะ มันก็สิซ่อยชูรสชูกลิ่นกันอย่างดีเลยครับ บ่อยากใส่อิหยังที่มันไปหงำมันนะครับเนาะ อยากพวกผักต่างๆ เอาไว้ไปกินกับกินแกล้มเอาครับ นี่เลยครับ ใส่ประดับประดาครับ เฮ็ดเสร็จแล้วครับ เป็นรอบๆ ก็เอามาปั้นสู่แขกที่มาในงานเนาะครับเนาะ มันได้ลองลิ้มชิมรสกันนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดครับ อาหารพื้นบ้านอีสานเฮา นี่ครับ จักรวาลลาบก้อย จักรวาลรสขมเนาะครับเนาะ ในมหาลัยก็มีจัดแสดงต่างๆ ในส่วนของต่างๆ หลายส่วนนะครับเด้อ นี่ครับ อันนี้ไปกันต่อในส่วนของเมนูก้อยเสือคั่วนี่ครับ เนื้อเสือก็มาใหม่ๆ สดๆ นี่ครับ เฟียนุ่มๆ อยู่ครับนี่ คำบางขี้อุ่นๆ นะครับเนาะ ปาดแหวกออกเบิ่งก็จะเป็นจั่งซี้แหละครับ เนื้อเสือก็คือเนื้อส่วนหน้าอกของงัวนะครับเนาะ ก็สิประกอบไปด้วยมันอ่อนนะครับ ผ่าลงไปครับ ผ่านชั้นมันอ่อนไปก็เป็นชั้นของเนื้อ ผ่านเนื้อไปก็เป็นมันแข็งนะครับเนาะ ในชิ้นส่วนเนี่ยมันสิมีทั้งมันอ่อนมันแข็งนะครับ นี่เลย หั่นซอยไปใส่นำกันเลยครับผม คันว่าลาบอยู่ร้านนี่ก็สิเป็นแบบสับหรือว่าฟักเอาเด้อครับเด้อ ให้เป็นก้อยให้ซอยเอาครับผม นี่ครับ อันนี้ก้อยเสือคั่วนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ โอ้ หอมๆ เลยนะครับนี่ แฮ่งเอามาคั่วนี่แฮ่งจังเลยครับ นี่ใส่เพี้ยลงไปครับ เพี้ยนี่ผ่านการต้มแล้วก็การกรองมาแล้วนะครับเด้อ นี่ครับ จากนั้นก็ขึ้นตั้งไฟเลยครับ รวนให้มันสุกจักประมาณ 50% ครับ เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาวๆ แหน่จักหน่อยครับ นี่ตักพักไว้ จากนั้นก็เติมน้ำแดงลงไปครับผม นี่เลยครับ ใส่ลงไปแล้วก็รวนต่อให้มันสุกครับ สุกเอาสุกประมาณจัก 80% นี่แหละครับผม ให้มันความร้อนมันระอุอยู่ในตัวแล้ว มันมีความร้อนสะสมอยู่แล้วครับ ให้มันไปสุกต่ออยู่ในจานครับ เนี่ยเอาสุกแบบ 100% เลยซะทีเดียวมันก็สิเหนียวนะครับเนาะ นี่เลยครับ ก้อยเสือ นี่ครับ ปรุงรสก็เป็นแบบเดียวกันกับปรุงลาบแบบเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ ใส่น้ำปรุงรสลาบสำเร็จรูปของเราลงไปครับ นี่ครับ ตามลงไปครับ พริกป่น ข้าวคั่ว ผักบัว ตามกลนลงไปครับ นี่เลย เมนูนี้ก็เป็นได้เทิงกับข้าว เป็นได้เทิงกับแกล้มเลยนะครับเด้อ รสชาติก็สิบ่ได้หนักหน่วงรุนแรงอิหยังครับ เป็นละมุนละมุนครับผม นี่ครับ เนื่องจากมันมีส่วนผสมของทั้งเพี้ย ของทั้งน้ำแดงลงไปนะครับเนาะ น้ำแดงนี่ก็คือเลือดนั่นแหละนะครับเด้อ ห่าลางเทื่อมันก็เว้าออกคลิปตรงๆ บ่ได้นะครับเนาะ นี่ครับ มันสิเป็นนัวๆ นะครับเนาะ รสชาตินวลๆ ครับ นี่คนเครื่องปรุงเข้ากันแล้วใส่หอมตามลงไปครับ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานครับผม งานนี้ก็จัดตั้งแต่เดือนกรกฎาพู้นแหละครับ หาไฟล์วิดีโอบ่เห็นเนาะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่งจะเห็นแล้วเพิ่งจะมีเวลาได้มาตัดลงสู่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งครับ ก็ล่วงพ้นมาหลายเดือนแล้วครับ งานตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาพู้นเนาะครับเนาะ งานก็จัดอยู่ประมาณหลายมื้ออยู่ครับ จัดอยู่หลายวันเลยครับ บัดนี้มาต่อกันในส่วนของผัดจังโก้นะครับเนาะ ใส่เป็นน่องลายนะครับ นี่อยู่ร้านก็ใส่เป็นน่องลายขาหน้านะครับ สังเกตเบิ่งครับ เนื้อสิอ่อนอุ้ยสวยเลยครับ เป็นเนื้อที่ล้มมาใหม่ๆ นะครับเนาะ คำบางคีนี่ก็ยังอุ่นๆ อยู่นะครับ นี่เลยครับ หั่นซอยออกมาเป็นบางๆ เลยครับ วิธีการทำก็ใส่น้ำมันครับ ตั้งไฟครับผมให้ร้อนนะครับ แล้วก็สิมีเครื่องผัดนะครับเด้อ เครื่องผัดนี่ก็สิประกอบไปด้วยกระเทียม ข่าอ่อน ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะครับเนาะ เอามาสับมาตำใส่กันครับผม จากนั้นก็เจียวให้หอมเลยครับ ให้เครื่องพวกนี้หอมซะก่อนเนาะครับเนาะ จากนั้นก็จั่งใส่น้ำเพี้ยลงไปนะครับ นี่เลยครับ เพี้ยนี่ก็ต้มกับกรองมาแล้วครับ นี่เลย ใส่เป็นจุกลวงไว้ซะก่อนจักหน่อยครับผม มันใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับเมนูนี้ ใส่ลูกโดดตามลงไปนะครับเนาะ ใส่ผงปรุงรสนะครับ นี่ แล้วก็ตามด้วยผงนัวนะครับ มีทั้งผงแซ่บ มีทั้งผงนัว ใส่นำกันเลยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำตาลนะครับ ใส่ไปตัดรสจักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของพริกป่นนะครับนะ เราใส่ลูกโดดแล้วก็ใส่ลูกหว่านตามลงไปพร้อมครับ นี่เลยครับ ลูกหว่านนะครับ นี่ครับ ตามด้วยซอสหอยนะครับเนาะ นี่ครับ ซอสหอยนางรมครับ ใส่ลงไปครับ เราก็สิเคี่ยวให้เครื่องปรุงเข้ากันนะครับเนาะ เอาจนน้ำมันสิงวดๆ หนืดๆ แหน่จักหน่อยครับผม อยู่ในงานเราก็สิเสิร์ฟเป็นแบบพอได้ลองลิ้มชิมรสนะครับเนาะ บ่ได้เสิร์ฟเป็นจานใหญ่คือจั่งเฮ็ดขายอยู่ในร้านนะครับ เอาพอได้รู้ว่าเมนูนี้เป็นจั่งซี้ รสชาติแบบนี้ ประมาณนั้นครับผม นี่ครับ ใส่ข่าลงไปครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ตามลงไปเลยนะครับเด้อ อันนี้เป็นหัวหอมครับผม นี่ครับ ซอยเอาใหม่ๆ ครับผม อย่าไปหาซอยถิ่มไว้ครับ มันอาจสิเร็วอยู่ แต่ว่ามันก็ได้แต่หน้าตาสีสันมันซื่อๆ ครับ แต่ว่ากลิ่นอายที่มันเป็นกลิ่นหอมอโรมาเฉพาะตัวมันจะหายไปครับ คันเราไปหั่นไว้แล้วครับ เมื่อกี้เป็นบีงัวนะครับเด้อ นี่เลยครับ นี่ให้เครื่องมันเข้ากันจักหน่อยครับ นี่เป็นใบโหระพาครับ ใส่ลงไปหลายๆ เลยครับ เมนูนี้เบิ่งโลดครับ ของหอมเพียบเลย รอให้ผักยุบจักหน่อยครับ ใส่เนื้อตามลงไปเป็นลำดับสุดท้ายครับผม เพราะว่าเราบ่ต้องการให้มันสุกหลายนะครับ สุกมันสิแข็ง มันสิกระด้างนะครับเนาะ นี่ครับ น่องลายครับ ใส่ลงไปครับ คนโคเล่รวนให้สุกจัก 70% ก็พอครับผม เอายังให้เป็นชมพูชมพูจักหน่อยอยู่ครับ นี่ครับ งานนี้ขอชื่นชมทางคณะผู้จัดงานนะครับเนาะ เป็นการเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ทั้งในด้านอาหาร ศิลปะ วัฒนธรรม เครื่องใช้ไม้สอย วิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับเนาะ มานำเสนอในรูปแบบของวัฒนธรรมแบบประยุกต์เนาะครับเนาะ ให้มันเข้ากับยุคกับสมัยครับ บ่ได้เอามาเป็นแบบอีสานจ๋าซะทีเดียวครับผม นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดจังโก้ครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจกันแหน่เด้อครับเด้อ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นครับ สวัสดีครับ